คนที่เป็นโรคไตสามารถที่จะทานผักบุ้งแบบไหนได้บ้าง สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ผักบุ้งนะคะ เป็นผักสวนครัวที่ใครๆหลายๆท่านชื่นชอบ ราคาถูกแล้วก็มีประโยชน์มากมายด้วยค่ะ ในผักบุ้งมีสารเบต้าแคโรทีนที่สูงค่ะ โดยเฉพาะในผักบุ้งจีน ซึ่งสารตัวนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ในภายหลัง ก็จะช่วยดูแลเรื่องสายตาดวงตาเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ดวงตาของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ในผักบุ้งไทยค่ะ จะมีวิตามินซีที่สูงมากกว่าผักบุ้งจีน ก็จะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ทั้งผักบุ้งไทยแล้วก็ผักบุ้งจีนนะคะ ก็มีเส้นใยเหมือนกัน คนที่เป็นโรคไตสามารถที่จะทานผักบุ้งแบบไหนได้บ้าง ก็ตอบได้เลยนะคะ ทานได้ทั้งผักบุ้งไทยแล้วก็ผักบุ้งจีนเลยค่ะ ทั้งสองแบบเลย แต่ต้องจำกัดปริมาณการทานนะคะ เพราะว่าตัวผักบุ้งนะคะ เขาเป็นผักที่โพแทสเซียมระดับปานกลางค่ะ ซึ่งถ้าเราทานเยอะเกินไปนะคะ โพแทสเซียมในเลือดอาจจะสูงได้ ซึ่งโพแทสเซียมก็จะเป็นแร่ธาตุที่มีผลต่อการเต้นของหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจของเรานั่นเองค่ะ ถ้ามันสูงมากๆนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะตามมาได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่เป็นโรคไตถ้าจะทานผักบุ้งก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ ซึ่งเทคนิคการลดโพแทสเซียมนะคะ ก็คือการต้มลวกเทน้ำทิ้งสัก หนึ่งถึงสอง น้ำ ค่อยนำมาปรุงอาหารหรือรับประทานค่ะ ก็จะช่วยลดโพแทสเซียมที่อยู่ในผักบุ้งลงได้ สำหรับโภชนาการนะคะ ผักบุ้ง หนึ่งร้อย กรัม จะมีโพแทสเซียมประมาณ สามร้อยสิบสอง มิลลิกรัมค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้ป่วยโรคไตก็ควรที่จะทานผักบุ้งในปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็พยายามติดตามค่าโพแทสเซียมในเลือดของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ